ก่อนจะเริ่มซีซั่นใหม่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนักเตะขาเข้าขาออกกันก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่ขาเข้าครับ มีจำนวน หก คนด้วยกันนะฮะ สี่ คนเนี่ยได้มาฟรีๆนะครับ ก็มีเจคอบ อิตาลีโนฮะ มาจากโบรุสเซีย มึนเซนกันบรักนะครับ แล้วก็มิคาเอล สโตเกอร์นะฮะ จาก เอส ซี เฟรนะครับ แม็กซิมิเลียน บรอยนิกส์นะครับ จาก เอส ซี ไฟบวก ดานี่โรดริเกสจากมายอร์กาครับ สี่ ตัวนี้เนี่ยได้มาฟรีแบบไม่มีค่าตัวนะฮะ แล้วก็อีก สอง คนเป็นเบนจามิน เบอร์เคิลจากดิเซลดอฟนะฮะ สองแสนห้าหมื่น ดาวิด คินซอมบี้ครับ จากพาเดอร์บอน พาเดอร์บอน เพเดอร์บอนนะครับ เก้าหมื่น กว่าๆรวมๆ add-on เป็นแสนห้านะฮะ หก คนที่เข้ามาเสริมกำลังในทีมนะครับ ส่วนนักเตะที่เราสูญเสียไปในช่วงขาออกเนี่ยส่วนมากก็เอาเป็นตัวหลักก่อนแล้วกันครับ ตัวหลักที่ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาในซีซั่นที่แล้วไม่ว่าจะเป็นกัปตันทีมของเราอย่างเจสเปอร์เวอร์ลาร์ดแล้วก็ไกลิงเกอร์ อันนี้ก็สำคัญนะฮะ แต่ผมคือผมไม่สามารถต่อสัญญาพวกเขาได้เขาปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับเรา แล้วก็เซเรมานี่นะฮะ แล้วก็คานเคิร์กนะครับ นักเตะเหล่านี้เนี่ยคือนักเตะที่ออกไปจากทีมเลยครับ ไม่ได้เป็นการยืมตัวอะไรแต่อย่างใดนะฮะ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยว อี พี นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าเร็วๆไปเลยแล้วกันนะครับ มากันที่ สี่ นัดแรกครับ เป็นนัด อ่า เรียกได้ว่ากระชากมิตรนะครับ <laughs> กระชับมิตรก็ได้ อ่ะ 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 นัดแรกนะฮะ ถล่มมึนซิเก้นไป สิบ ประตูต่อหนึ่ง ผมบอกแล้ว นี่มันกระชากมิตรชัดๆนะครับ นัดที่สองเจอกับ อ่า เรเคอร์นัลนะครับ เอาชนะไป ห้า ประตูต่อศูนย์ครับ นัดที่สามเจออิงโกรดัสนะฮะ ชนะ สาม ประตูต่อสองครับ ต่อมาครับ เจอกับโบฮีเมียนนะฮะ เอาชนะไป หก ประตูต่อสามครับ สี่ นัดแรกที่เป็นกระชับมิตรเนี่ย เรียกได้ว่าเราเก็บชัยชนะรวด สี่ นัด แล้วก็ยิงได้เยอะพอสมควรครับมากันที่นัดแรกครับ พบกับอันซ่าลอสต็อกนะครับ เราเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อสองครับ ครึ่งแรกเนี่ยเรานำก่อนถึง สอง ลูกกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งนัดครับที่ประเดิมทางด้านของ Bundesliga ทูได้อย่างสวยงามครับ นัดที่สองครับ เปิดบ้านเอาชนะ เอฟ ซี Floor ไปได้ ห้า ประตูต่อสองครับ เป็นอีกหนึ่งนัดที่เราโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและร้อนแรงครับ กดไปถึง ห้า ลูกนี่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะฮะ และนัดนี้เนี่ยนักเตะที่โดดเด่นมากๆอีกหนึ่งคนของเราก็คือนักเตะใหม่อย่างรอยดิครับ เหมือนจะซัดแฮตทริกไปในนัดนี้ด้วยนะเพื่อนๆ ต่อมาครับเป็นนัดอ่า ดี เอฟ บี โพคาวนะครับ เหมือนเดิมครับ เราแพ้นะฮะ สองประตูต่อหนึ่งครับ แพ้ไฮเดนไฮม์นะครับ ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ตกรอบไปตั้งแต่รอบแรกเหมือนเดิมครับ เอาจริงผมไม่ได้เน้นบอลถ้วยมาก เพราะว่า เรายังไม่มีศักยภาพที่จะสู้กับทีมที่ใหญ่กว่านี้มากพอนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ได้เท่านี้จริงๆนะครับ จากนัดที่แล้วเหมือนผมยังเมาหมัดอยู่นะฮะ ก็แพ้มักเดอบวกไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ต่อมาเปิดบ้านพบดิสเซลดอฟครับ ก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เหมือนกันครับ โอ้โห แพ้อย่างต่อเนื่องจริงครับ ก่อนที่นัดถัดมาเราเหมือนได้ปลดปล่อยนะครับ ถล่มฮันโนเวอร์ไปห้าประตูต่อศูนย์ครับ นัดนี้เนี่ยแบ่งกันยิงคนละประตูกันฮะ โอ้โห ยิงกันเยอะมาก ไม่รู้ใครยิงบ้างนะ จำไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ โอ้โห นัดต่อมาครับ เริ่มต้นเดือนกันยาด้วยความร้อนแรงครับ ก็ยังเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการชนะอย่างเฉียดฉิวนะฮะ ก็เจอเอเวอร์แบกนะครับ เป็นการเปิดบ้านต้อนรับเอเวอร์แบกชนะไปสี่ประตูต่อสามครับ นัดนี้ยิงกันเยอะมากนะฮะ ผมดันดาวรุ่งขึ้นหลายคนแล้วก็ดาวรุ่งในทีมเนี่ยยิงประตูได้ด้วยนะครับ นัดต่อมาเจอกับดันสแตรกนะครับ มันจะเหมือนจะง่ายครับ แต่เราโดนขึ้นนำไปก่อน แล้วก็ตีเสมอ แล้วก็พลิกกลับมาชนะได้ในที่สุดครับ จากคนเดิมครับ โบรนิกนะฮะ ตีเสมอให้ทีมไปก่อนนะครับ แล้วก็เหมือนจะลูกตีเสมอก็จะเป็นเขาหรือเปล่าผมจำไม่ได้ อ๋อ ยิงเข้าประตูตัวเองนะฮะ เอาละครับ เจ็ด นัดผ่านไปครับ ก็มาดูตารางการทำประตูกันสักหน่อยครับ ดาวซัลโวสูงสุดเป็นโบรดิกนะฮะ เป็นกองหน้าตัวใหม่ของเราครับ เจ็ด นัด เจ็ด ประตูนะครับ แล้วก็แอสซิสต์ top assist เป็นของโชเตอร์ คนดีคนเดิมนะฮะ ลงลงมาก็สเต็กสตาเก้ <laughs> ทีมเราเหมือนกันนะฮะ ฤดูกาลนี้เนี่ยเจ้าตัวมีบทบาทกับทีมมากขึ้น เพราะว่าเราไม่มีมิดฟิลด์ตัวรุกก็ผมดันเขาขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ทำได้ดีพอสมควรเลยครับ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ครับ เจ็ด นัดครับ เราเก็บได้ สิบห้า แต้มฮะ ชนะ ห้า แพ้ สอง นะครับ แล้วก็ประตูได้เสีย สิบ ลูกนะครับ สิบห้า คะแนน อย่างที่บอกนำเป็นจ่าฝูงครับ รองลงมาเป็นซังเปาลีนะฮะ ก็ สิบห้า คะแนนเท่ากันครับ แต่ว่าแข่งน้อยกว่า แล้วก็เรื่องของประตูได้เสียเนี่ยก็ต้องรอดู <laughs> นัดถัดไปด้วยครับว่าซังเปาลีถ้าชนะนัดที่เจ็ดอีกก็จะขึ้นแซงจ่าฝูงนะครับ เราไปแพ้ซะเยอะด้วยไง เออ นัดต่อมาครับเราพบกับคาร์ลสรูฮะ เราเสียสองประตูกับการผิดพลาดของแผงหลังฮะ โอ้โห นี่ครับ ถึงแม้ว่าเราจะมาได้ประตูปลอบใจครับ จากบรอยนิกนะฮะ โขกจ่อๆลูกนี้สุดสวยครับ แต่ก็ไม่เพียงพอครับ เพราะสุดท้ายแล้วในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า เราก็โดนประตูตอกฝาโลงนะจ๊ะ เรียบร้อยแพ้ สามหนึ่ง เอ๊ะ ก่อนที่นัดถัดมาครับ เจอกับซังเปาลี เราจะถล่มซังเปาลีไป สาม ประตูต่อศูนย์จากเกอร์แลครับ ต้องบอกว่านัดนี้เจ้าตัวซัดแฮตทริกให้กับทีมกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ นี่เป็นไง ดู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 สเต็ปปั๊บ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  โอ้โห หลังจากนั้นครับในเดือนตุลาคมฮะมี สาม นัดนะครับก็เป็นการแพ้ชาลเก้สองประตูต่อหนึ่งแพ้ไกเซอร์เราเทิร์นสองประตูต่อสี่แล้วก็เสมอกับพาเดอร์บอนนะครับไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ต่อมาในเดือนพฤศจิกาครับสี่นัดนะฮะเราเก็บชัยได้ทั้งสี่นัดครับพบกับเอสเทนครับชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งฮะเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปสี่ประตูต่อสองครับชนะนอร์เบิร์กไปห้าประตูต่อสี่แล้วก็ชนะแวร์เดอร์เบเมนไปสองประตูต่อหนึ่งปิดท้ายกันที่เดือนธันวาครับเรามีแข่งแค่นัดเดียวเท่านั้นครับพบกับบาลสไวท์นะครับเราแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองครับมาที่ช่วงตลาดนักเตะในช่วงเดือนมกราครับเนื่องจากในช่วง ทำทีมในช่วงนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าทีมมันไม่มีเงินจริงๆครับเราจึงจำเป็นที่จะต้องปล่อยนักเตะหลายคนที่ผมคิดว่า อาจจะเป็นอนาคตของทีมแต่ผมจำเป็นที่จะต้องปล่อยปล่อยไปนะครับ อ่าอย่างเช่นลาเคนบัคเคอร์นะครับตัวนี้นี่ที่ผมเคยพูดไว้ว่าจะเป็นตัวหลักของทีมในในลีกสองนะครับแต่ว่า นะฮะเราจำเป็นต้องปล่อยตัวไปครับแล้วก็คานเคิร์กนะครับเวเนซี่ทีมริดเดอร์นะฮะแล้วก็แค่นี้มั้งเออแค่นี้ฮะที่เป็นตัวหลักของทีมเรานะครับเพราะว่าเราไม่มีตังค์ที่จะช้อปปิ้งในช่วงตลาดนักเตะเพราะเรามองแล้วว่าทีมเรายังยังขาดตัวจบสกอร์เราจึงไปยืมนักเตะของเชลซีครับอย่างเจมี่เจมอร์แกนฮะนี่ครับเจ้าหนูดาวรุ่ง วัยสิบเก้า สิบแปดปีนะตอนนั้นนะครับวัยสิบแปดปีมาช่วยทีมในช่วงเล็กหลังของฤดูกาลนะครับแล้วก็ซื้อโจนาธเดวิดนี่ครับโจนาธเดวิดกับจิมมี่เจมอร์แกนนะฮะเป็นกองหลังนะครับสำหรับโจนาธโจนาธเดวิดนะครับก็ stat ดีใช้ได้เลยนะครับผม โอเคครับเกมในเดือนมกราเกมแรกเราชนะเฟรือไปหกประตูต่อศูนย์ครับบรอนิกกับสตาเก้ครับยิงกันคนละสองประตูให้ทีมชนะไปถึงหกลูกโอ้โหบอกเลยว่าสุดๆจริงๆนัดนี้นะฮะ นัดต่อไปครับเจอกับฮันซ่าลอสต็อกนะครับเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ครับ เจมี่มอร์แกนนะฮะที่ยืมมาจากเชลซีเนี่ยเจ้าหนูยิงได้ด้วยนะครับแล้วก็จริงๆยิงได้ตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วนะครับเป็นการยิงประตูอย่างต่อเนื่องเป็นไงโอ้โหแล้วก็บรอนิกยิงไปสองเม็ดในนัดนี้ครับตอนนี้บรอนิกนำเป็นดาวซันโวสูงสุดของลีกลาลิก้าทูนะครับไม่ใช่ลาลิก้า <laughs> Bundesliga ทูนะครับผมเออเนี่ยโอ้โหต่อมาในเดือนกุมภาครับเป็นแมตช์การแข่งขันที่ค่อนข้างกระจุกกันพอสมควรครับห้านัดเนี่ยเราเอาชนะไปได้สี่แล้วก็เสมอสั้นหนึ่งครับนัดแรกครับพบกับเอลเวนเบรกนะครับเราชนะไปได้สี่ประตูต่อสองครับพบกับมันเดอร์บวกชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับพบกับดูเซลดอฟนะครับชนะไปห้าประตูต่อสองแล้วก็เสมอฮันโนเวอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะดัมสแต็กไปสองประตูต่อศูนย์ครับมาในเดือนมีนาครับสามนัดนะฮะเราเอาชนะคาลุสครับไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะฮะโอ้โหเจ้าหนูจิมมี่เจมอร์แกนยิงได้อีกแล้วนะครับเสมอกับซังเปาลีไปสองประตูต่อสองครับแล้วก็ได้เอาชนะชาวเก้ไปสองประตูต่อหนึ่งเป็นการแก้มือจากเลกแรกที่เราแพ้เขาไปสองประตูต่อหนึ่งครับเพื่อนๆต่อกับเกมเยือนไกเซอร์เราเทิร์นนะครับเราเอาชนะไปสี่ประตูต่อห้าครับรอนิกกดคนเดียวสองเม็ดอีกแล้วครับโอ้โหนัดนี้ยิงกันเยอะมากๆครับผลัดกันยิงโอ้โห มันจริงๆนะเกมนี้มันมากมันมาก อันนี้เป็นภาพ replay ย้อนหลังนะแต่ตอนที่เล่นจริงๆนี่มันลุ้นมากๆนะครับเพื่อนๆไปก็เอาเป็นว่าเอาภาพไฮไลท์มาให้ชมแล้วกันนะครับนี่โอ้โห หลังเราก็รั่วพอสมควรนะเนี่ย <laughs> นัดต่อมาครับ เอาชนะพาเดอร์บอนไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห ลูกนี้ โรดริเกสครับ ยิงอย่างสวยเลย ต่อด้วยถล่มเอเซนไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ นัดนี้เจมี่เจนะฮะ ยิงไป สอง เม็ดกันเลยทีเดียวครับ เจมี่เจมอร์แกนที่ยืมตัวมานะฮะ ก็สเตเกอร์ครับ ยิงจุดโทษไปได้ ต่อมาครับ เอาชนะไฮท่าเบอร์ลินไป สี่ ประตูต่อสองครับ ก็นัดนี้ โอ้โห กัวแลก็ยิงได้อีกนะครับ ถือว่านานๆยิงทีเหมือนกันนะคนนี้นะ หลังจากจบนัดที่พบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเมื่อสักครู่นะฮะที่เอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อสอง เราก็สามารถคว้าแชมป์ Bundesliga สองได้สำเร็จครับ แล้วก็ได้เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นใน Bundesliga สำเร็จแล้วครับเพื่อนๆ ตบมือ แต่เกมยังไม่จบครับ ยังเหลือ สาม นัดสุดท้ายผมขอไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ พบกับนอร์เบิร์กแล้วก็เวเดอร์เบเมนนะฮะบาสไวท์ครับ ก็แพ้นะฮะทางด้านเดินแบกไป หนึ่ง ประตูต่อ หก นะครับ โอ้โหยับเลยนะฮะพอได้แชมป์แล้วไม่เอาอะไรเลยนะครับ แล้วก็เสมอกับเวเดอร์เบเมนไป สอง ประตูต่อสอง แล้วก็เกมปิดท้ายครับ พบกับบราวน์ไวท์นะครับ เอาชนะไปได้ ห้า ประตูต่อหนึ่งครับ ถือว่าเป็นการปิดซีซั่นที่สวยงามนะฮะ ยิงได้ตั้ง ห้า ลูก โอเค ก็ถือว่าในซีซั่นนี้ผมสามารถพาทีมขึ้นลีกสูงสุดของเยอรมันได้แล้วครับ ต่อไปใน อี พี หน้าเนี่ยอาจจะเป็นการเล่นทีละนิดทีละหน่อยอ่าอาจจะเป็นเล่นเรื่อยๆแล้วผมจะเล่าช้าๆแล้ว อันนี้ผมเล่าใน อี พี นี้เร็วให้มันจบจะได้ขึ้นซีซั่นใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวขอมาดูจบฤดูกาลนะครับรอยนิกกดไปถึง สามสิบสี่ ประตูจาก สามสิบ นัดในลีกครับ นี่ถือว่าเป็นสถิติที่โหดมากๆของเจ้าตัวครับ แล้วก็ส่วนมากก็ได้ประตูจากลูกโหม่งฮะ นี่ถือเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มมากๆนะ เพราะผมซื้อเขาแบบเซ็นมาฟรีนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือการปิดซีซั่น Bundesliga สองครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน Bundesliga ใน อี พี หน้าครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาด้วยนะฮะ เจอใหม่ stream หน้าไม่ใช่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายนะจ๊ะ จุ๊บๆ